นายธนาตย์ คุรุธัชหรือน้องม็อกเหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิก แนวคิดกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วเดินไปอย่างมุ่งมั่น นายธนาตย์ คุรุธัชหรือน้องม็อก จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เป็นผู้แทนไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 3 ชอบคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก เพราะเป็นวิชาที่ใช้ความคิดวิเคราะห์เป็นหลัก สนุกกับการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆ เริ่มเข้าร่วมโครงการโอลิมปิกวิชาการตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยมุ่งหวังว่าจะต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกให้ได้
วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ ว่าด้วยเหตุผลนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานของวิชาอื่นๆ ก็ ทำให้ผมรู้สึกสนใจ การเตรียมความพร้อมก่อนจะมาเป็นผู้แทนนะครับ ก็ต้องฝึกฝนทำโจทย์อย่างสม่ำเสมอครับ แล้วก็ต้องนั่งสมาธิเพื่อให้มีสมาธิในการทำข้อสอบครับ
แรงผลักดันและเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้น้องม็อกคว้ารางวัลเหรียญทอง คณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศประจำปี 2554 ณ กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์